สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาปิดคอร์สนะคะ โดยการเฉลยการบ้านหัวข้อ ให้หารัศมีช่วงการลุกเข้าของอนุกรมกำลังนะคะ ซึ่งโจทย์ลองฝึกให้ทำข้อเดียวเองนะคะแต่ว่ามีโจทย์เยอะแยะนะคะ เด็กๆอาจจะไปฝึกเพิ่มเติมแล้วก็ดูเฉลยได้นะคะมี solution ในการบ้านครูก็จะมีอยู่นะ solution ให้นะคะ ในตัวอย่างนี้นะคะ โจทย์บอกว่าอะไรให้หาของอนุกรมกำลัง รู้ได้ไงว่าเป็นอนุกรมกำลัง เขาจะมีตัวแปร x นะคะ แล้วก็ c กำลัง n นะส่วนด้วย n นะคะ คูณด้วยวงเล็บ x ลบ3ทั้งหมดกำลัง n อันนี้เป็นซีรีส์ชนิด infinite term อยู่แล้ว เพราะว่ามันจะวิ่งตั้งแต่1ถึงอนันต์เทอมนะ อนุกรมกำลังตัวนี้ เราก็มาดูหน้าตาเขาก่อนนะ โดยการกำหนดชื่อเขาว่าเขาชื่อ an นะ ตัวนี้คือ an แล้วเรามานั่งดู เอ๊ะ เจ้า an เราเนี่ย มันมียกกำลัง n ทุกคนไหมนะคะ ปรากฏว่าคนนี้เขามี n 4เขามีแต่ว่าตัวข้างล่างเขาไม่มีกำลัง n ดังนั้นจึงไม่เหมาะนะคะที่จะไปถอดรากที่ n เพราะว่าตัวข้างล่างมันจะมีปัญหาในการถอดรากอยู่คนเดียว เราก็เลยจำเป็นต้องใช้อัตราส่วนในการทดสอบอนุกรมชุดนี้นะคะ ถ้าเราจะไปอัตราส่วนคุณก็ต้องไปกำหนด a ตำแหน่งถัดไป an ตำแหน่งถัดไปนะคะ ก็คือ n อยู่ตรงนี้ด้านซ้ายขวามือก็คือลำดับที่ n บวก1คุณก็เลยต้องไปหา a ตำแหน่งถัดไป โอเคนะคะ หน้าตานี้เนาะลำดับเพราะฉะนั้นโดเมนอยู่ข้างบนไอ้เจ้า an ก็คือลำดับที่ n อยู่ด้านล่าง วิธีการแทนทำยังไงคะ ตรงที่ครูไฮไลท์สีเหลืองก็จะถูกแทนที่ด้วย n บวก1หมดเลยนี่ n ตรงไหนมี n ก็เปลี่ยนเป็น n บวก1ซะให้หมด จากที่เราตกลงใจกันแล้วว่าเราจะใช้อัตราส่วน คุณก็เลยต้องตั้ง L มาด้านนี้นะลิมิต n เข้าสู่อนันต์นะคะ ค่าสัมบูรณ์ an บวก1ส่วน an ทำไมต้องใส่ค่าสัมบูรณ์คะ ตอบครูได้ไหมคะ เพราะอะไรทำไมต้องใส่ค่าสม
ติดลบครับ
ไม่ให้ติดลบเพราะว่าตอนที่เราทำเรื่องอนุกรมบวกใช่ไหมคะ ตรงนั้นเราไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่าเรามั่นใจในของเราว่า an เรามันมากกว่าเท่ากับ0อยู่แล้ว แต่พอมา x มี power ใช่ไหมมี x เป็นตัวแปร มันอาจจะทำให้ x ที่ลบ3เนี่ยติดลบก็ได้ใช่ไหมอย่างเช่น x กันเราเป็นเลข1เนี่ยมันก็ทำให้ค่าของเรามันเป็นลบ มันก็อาจจะการันตีอย่าให้เป็นลบ โดยการใส่ค่าสัมบูรณ์นะคะเมื่อเราใส่ค่าสัมบูรณ์เสร็จนะคะครูใช้สีแดงแล้วกันเนาะจะได้ชัดเจน คุณก็ใส่ a ตำแหน่ง n บวก1ก็คืออะไร c กำลัง n บวก1นี่แหละเอาไล่ลงมาเลย ใส่ลงมาเลย เนื่องจากมันเป็นการหารซ้อนนะคะ ทั้ง an บวก1ก็เป็นเศษส่วนเจ้า an เราก็เป็นเศษส่วน ก็เลยจัดการเปลี่ยนหารตรงกลางนะ เปลี่ยนหารเป็นคูณซะเลยและกลับเศษเป็นส่วน โอเคนะ ตรงนี้ไม่ควรจะ สับสนแล้วก็ไม่ต้องมาแบบเอ้ยงงอะไรนะอันนี้เป็นเรื่องของการหารซ้อนกันนะคะ โดยหลักการนี่คือเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเนาะเพราะนั้นคุณก็จะได้ n เป็นตั้งบนนะ4กำลัง n คูณด้วย x ลบ3ทั้งหมดกำลัง n ก็จะอยู่ในตัวด้านล่างเนาะเห็นนะคะ ไม่ต้องมางงตรงนี้นะ เป็นพีชคณิตเบื้องต้นนะคะ เช่นว่าคุณมี x ส่วน5หารด้วย y ส่วน4เงี้ยเนาะนึกออกปะนี่อันนี้คือเบสิกเลยเนาะ โอเคนะ ไม่งงนะ ใครมางงตรงนี้เนี่ยเคลียร์เลยตัวเองซะ ถัดมานะคะ ก็มีดีกรีอะไรที่มันจะต้องตัดทอนกันได้ เช่น4กำลัง n บวก1อย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ4กำลัง n บวก1ก็แยกมาเป็น4กำลัง n คูณ4กำลัง1ก็ได้เพราะนั้น4กำลัง n ก็เลยหายไปด้วยวิธีการ ตัดกันกับตัวล่างที่เรามีโอเคเนาะก็เลยเหลือ4กำลัง1มีตัว4ออกมา ส่วน x ลบ3ทั้งหมดกำลัง n บวก1เจอกำลัง n ข้างล่างหารกันก็จะเหลือกำลัง1 n ตัวนี้ข้างบนยังมีชีวิตอยู่กับ n บวก1ยังมีนะคะ ห้ามตัด ห้ามเอา n ตัด n แค่นั้นนะที่เป็นห่วงคือห้ามเอามาตัด แต่ว่าตัวเขายังอยู่นะ ก็เป็น n ข้างบนส่วนด้วย n บวก1ข้างล่างนะคะ เพราะนั้นเมื่อเรา take limit เนี่ยเราก็ไม่เกี่ยวกับ x ลบ3อยู่แล้วนะ เพราะว่าตัว x ลบ3เขาเป็นตัวแปรชนิด x ไม่ใช่ชนิด n สิ่งที่คุณจะไป take limit ก็คือก้อน 4n ส่วนด้วย n บวก1 ก้อน อันนี้คุณจะใส่ค่าสัมบูรณ์หรือไม่ใส่ก็ไม่มีปัญหาแล้ว เพราะว่า n ของคุณมันเริ่มแต่1เนาะแล้วมันก็เข้าสู่อนันต์เพราะฉะนั้น n ของคุณก็คุณจะใส่ค่าสมบูรณ์ก็ไม่ผิด หรือไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร แต่คุณต้องใส่ ให้กับตัวแปร x อันนี้คือที่ซีเรียสคือ x ลบ3ต้องใส่ค่าสัมบูรณ์นะ เมื่อเราไปพิจารณาเจ้าลิมิตของค่า 4n หารด้วย n บวก1เราก็พบว่าอะไร n เข้าสู่อนันต์ด้วยนะ เราถึงจะพิจารณาแบบนี้ได้คือดีกรีของ n มันกำลังหนึ่งเหมือนกันทั้งบนและล่างใช่ไหมคะ คือดีกรีเศษเท่ากับดีกรีของส่วน เวลาคุณตอบลิมิตที่อนันต์คุณก็จะตอบค่าสัมประสิทธิ์คือตัวเลขที่อยู่ข้างบนใช่ไหม เลข4กับสัมประสิทธิ์ข้างล่างคือ1ได้4หารด้วย1ก็คือ4นั้นตัวนี้คุณก็เลยได้เลข4ออกมาเนาะ จะคูณเข้าหรือไม่คูณก็จะจริงๆ ถ้ามาถึงบรรทัดนี้ L ของเราเนี่ย จะเขียนออกมาเป็น4คูณด้วยค่าสัมบูรณ์ x ลบ3ก็ได้นะคะ เหมือนกันเนาะเพราะว่าเรารู้ว่าค่าสัมบูรณ์4คือเลข4จะกระจายหรือไม่ครูว่านะ กระจายก็ไม่ผิดนะ แต่ถ้าไม่กระจายเราจะแก้สมการง่ายกว่าเดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมนะคะ เมื่อคุณกำหนด L เนี่ยนะคุณก็เอา4มาหารอยู่ดีใช่ไหมคะถ้าคุณบอกว่าโอเค อนุกรมกำลังจะลู่เข้าเมื่อไหร่ คุณต้องระบุนิดนึงอนุกรมกำลัง จะลู่เข้าเมื่อไหร่เมื่อค่าอะไรคะ L เราน้อยกว่า1หรือ ตอนนี้ L เรามีชีวิตใหม่นะคะเขาไปปรับรูปโฉมเขาแล้วเขาชื่อมีค่าเท่ากับ4ใช่ไหมคะ4ค่าสัมบูรณ์ x ลบ3คือ L นะคะตัวนี้เราก็เอามา ใส่ในสมการ L เลยนะคะคือแทนตัวแปรเป็น L เลยนะ L ของเรามันเป็นตัวแปรก็คือ4คูณด้วยค่าสัมบูรณ์ x ลบ3เพราะฉะนั้นถ้าคุณแก้สมการของ ทางด้าน ที่เป็นน้อยกว่ามากกว่าใช่ไหมคุณก็แก้เหมือนตัวสมการเลยนะคะเอา4ที่เป็นตัวคูณตัวนี้ ย้ายไปทำอะไร แล้วเป็น x ลบ3เหมือนเดิมย้าย4ไปทำอะไรกัน1ดีคะ จัดนี่จัดเลยกำจัด4โดยเอามันไป หารออกได้เลยเห็นไหมครูก็ย่นระยะเวลาตรงนี้เลยเห็นไหม ได้เหมือนเราเลยเห็นไหมแต่ว่าเราเอา4ไปคูณปุ๊บเราก็ต้องเอา4หารอยู่ดีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการคูณก็อาจจะ ทำได้แต่คิดว่าอาจจะทำให้ step การทำมันมีโอกาสผิดพลาดมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าทางที่ดีเราไม่ต้องคูณเข้าแล้วกันให้เอา4ที่คูณอยู่ไปหาร1ได้เลยทางด้านขวามือนะคะจากนั้นคุณจะแกะกล่องนี้ใช่ไหมถ้าเราจะแกะกล่องแล้วก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าไปนะคะขวามือเป็นเลขบวกซ้ายมือเป็นเลขอะไร เวลาแกะกล่อง เราดูตัวขวามือนะขวามือเป็น1/4ซ้ายมือต้องเป็นอะไรคะ เหมือนเราแกะตัวนี้เห็นไหม ขวามือเป็น1ซ้ายมือเป็นลบเพราะนั้นอันนี้ขวามือเป็น1/4ซ้ายมือเป็นอะไรลบอะไร ลบของอะไรคะเหมือนกันไหมแกะกล่องค่า สมบูรณ์ก็คือเอาตัวเองที่อยู่ทางขวามาใส่ negative ทางด้านซ้ายมือให้มันอยู่ในช่วงที่เราต้องการก็คือถ้าขวามือเป็นเลขอะไรซ้ายมือคือเลขลบของเลขนั้นนะคะจากนั้นครูไม่ต้องการเห็นเลข3แล้วเพราะว่าครูจะเอาแต่ช่วงของ x ครูก็ต้องย้ายเลขลบ3ไปทำอะไรคะซ้ายขวาไปทำอะไร เอาเลขลบ3ไปทำอะไร
บวกครับ
เข้าเนาะโอเคบวกเข้านะคะ พอคุณบวกเข้าด้วยเลข3ขวามือก็เลยได้ออกมาเป็น4 3 12บวก1เป็น13/4ซ้ายมือคุณเอา4 3 12ลบไป1ก็เหลือ11/4นี่คือช่วงของการลู่เข้าแน่นอนโอเคเนาะ ช่วงการลู่เข้าเราได้นะคะ รัศมีตอบตรงไหน รัศมีตอบตรงไฮไลท์นี่เลย เลข1/4แหละคือ r นะคะเพราะว่ามันเข้าสู่ กลุ่มที่เป็น radius ก็คือตอนนี้เลข3เราเป็น center ใช่ป่ะเลข3เราเป็น center คือเป็นศูนย์กลางให้นะคะถ้าเลข3เป็นศูนย์กลางนะคะขยับมาซ้ายกับขวามันจะทำให้ ขยับมาทางด้านขวากับซ้ายอยู่ที่เลขรัศมี r เราจะแผ่ขยายได้แค่เลข1/4คือเลขทางขวานี้นะคะหรือไม่งั้นคุณก็มา เขาเรียกอะไรล่ะ มาหาความ distance เนาะก็คือระยะห่างนะคะ ระหว่างสองเลขที่เป็นจุดปลายเราเนาะถ้าคุณเขียนเส้นจำนวนนี้คุณมี3อยู่ตรงกลาง3ก็คือเลขอะไรล่ะ12ส่วน4ใช่ไหม4 3 12พอดี เพราะนั้นจาก12ขยับไปถึง13ส่วน4ด้วยรัศมีเท่าไหร่ก็คือ1ส่วน4คือสเปซตรงนี้ที่ว่านะคะอันนี้ก็เหมือนกันเนาะ1ส่วน4ซ้ายขวานะคะ เพราะนั้นก็คือตรงนี้เลยตอบนี้เลยนะคะ เมื่อได้รัศมีเสร็จ ตอบได้เลยนะคะ ก็คือบรรทัดล่างสุดรัศมีได้ ส่วนช่วงเนี่ยเราต้องมาเกิด ต้องมานั่งดูจุดปลายนิดหนึ่งนะ จุดปลายเรามี2จุดใช่ไหมคือจุดที่เป็นเลข11ส่วน4กับเลข13ส่วน4เพราะนั้นคุณก็จะเอาตัวนี้มาแทนเป็นตัว x นะคะ อันนี้เพื่อนก็จะทำทีละซ้ายขวาไปเลยแบบ parallel ลงมาใช่ไหมถ้าเอา11ส่วน4ลบออกด้วย3นะคะ ก็จะได้ติดลบใช่ไหมคะ ติดลบ1ส่วน4กำลัง n ทีนี้พอติดลบนี่มันจะเป็นก้อนแบบนี้นะก้อนอย่างนี้กระจายยังไงเนาะจะทำให้ดูนะคะ ถ้าคุณแทนมันด้วยเลข11ส่วน4มันจะทำให้ด้านที่เรามีคือ4กำลัง n ส่วน n เนี่ยรอเพื่อนอยู่ ลบ1จะเกิดขึ้นมากำลัง n ส่วนด้วย4กำลัง n ก็จะเกิดมาแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะจัดการลบ1ส่วน4ทั้งหมดกำลัง n ให้อยู่ในรูปของตัวเศษกำลัง n หารด้วยตัวส่วนกำลัง n นึกออกไหมคะ มันคือพีชคณิตเบื้องต้นของ x ส่วน y ทั้งหมดกำลัง n นั่นเอง คุณก็กระจายมาเป็น x กำลัง n ส่วน y กำลัง n ได้ หน้าตาแบบนี้นะ เห็นไหมทุกอย่างมันคือความรู้เดิมที่เราทราบมาจากเรื่องคุณสมบัติเลขยกกำลังอะไรพวกนี้นะคะ เพราะนั้นเมื่อเราได้1กำลังลบ1กำลัง n เสร็จเนี่ยเราก็จะเกิดการอะไรตัดทอนกันกับ4กำลัง n มันก็จะตัดกันได้นะคะนี่ตัวนี้เมื่อมันตัดมันก็เหลือแค่อะไร summation ลบ1กำลัง n ใช่ไหมคะส่วนด้วย n ก็เหลือแค่นี้นะลบ1กำลัง n ก็อยู่ข้างบนนะ n ก็ข้างล่างก็นี่ก็เป็นอนุกรมอะไรอีกสลับใช่ไหมต้องบอกหน่อยนะคะเป็นอนุกรมสลับลู่อะไร หนูต้องบอกนิดนึง เป็นสลับลู่อะไรคะด้านซ้าย เคยทดสอบแล้วด้วยลู่อะไรดี บอกลู่อะไรด้วยลู่เข้าหรือออก
ลู่เข้า
ลู่เข้า
บอกด้วยนี่คำนี้มีความหมายการเขียนนะว่า เอ้ยมันคือใคร เราแนะนำหน่อยว่าเฮ้ยเขาคือสลับลู่เข้า เราจะได้รู้ว่าทำไมลู่เข้า ไม่ใช่รู้จากเฉลย ไม่ได้รู้จากเฉลย แต่รู้จากความที่เรามาทำแล้วมันได้ summation ลบ1กำลัง n ส่วน n ไม่ใช่อุ้ยฉันเห็นเฉลยมันลู่เข้า ฉันก็เลยรู้ว่ามันลู่เข้าไม่ใช่นะคะ โอเคเนาะถ้าทางที่ดีตรงนี้คุณใส่ summation ก้อนนี้มาจะดีกว่า อันนี้ยังเป็นสลับลู่เข้า แทนนี้เลยนะ ได้อนุกรมสลับลู่เข้า นั้นคุณก็ใส่ชุดนี้เป็น sum ลบหนึ่งกำลัง n ส่วน n จะดีสักกว่านะเห็นไหมเป็นการบ่งบอกเลยว่าฉันเจอแล้ว x เท่านี้ทำให้ได้ซีรีส์หน้าตานี้เป็นสลับลู่เข้านะคะทำนองเดียวกันกับขวามือคุณใช้ x เป็น 13ส่วน4ใช่ไหมคะ ถ้าคุณใช้ 13ส่วน4บวกลบกันคุณก็ได้เลขบวกมา เพราะนั้นเลขบวกมาปุ๊บ4กำลัง n ตัดทอนกันเหลือ 1กำลัง n 1กำลัง n ก็คือ1เพราะนั้น summation ของตัวนี้คืออนุกรมอะไร คุณใส่ตรงนี้ไปเลย summation 1ส่วน n อันนี้อนุกรมอะไรใครตอบรู้ได้คะเมื่อรอบแล้วก็ทำกัน
อนุกรม P
เก่งมาก p 1นะ p 1ลู่อะไรลู่ p ลู่
ออก
ออก
ลู่ออก
ลู่ออกนะอย่าลืมนะน้อง P กับน้องเรขาคณิตเขาจะเป็นตัวที่ complement คือกลับทิศทางกันนะคะถ้าค่าสัมบูรณ์ R เลขา น้อยกว่าหนึ่งลู่เข้าใช่ไหมแต่เจ้า P ของเขามากกว่าหนึ่งเขาจะลู่เข้า ดังนั้นน้อง P กับน้องเลขาเขาสลับกันนะคะมากกว่าหนึ่งน้อยกว่าหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะงั้นก็จำสิ่งเดียวไปได้ P ซีรีส์ที่ลู่ออกนะคะ เป็นอนุกรม P ลู่ออกบอกเลยนี่เป็นอนุกรม P ลู่ออก เมื่อเราทราบว่ามันลู่ออกจุดปลายขวาคุณก็ไม่ต้องระบายสี แต่จุดปลายซ้ายคุณก็ต้องมาทำให้มันทึบซะเพราะว่ามันลู่เข้าถูกไหมนึกออกไหมคะอันนี้คือช่วงที่เราจะระบุซ้าย ซ้ายปิด ขวาเปิดจ้ะนะ เปิด เปิดประตูไว้ปุ๊บนี่ โอเคนะ แก้จากปิดเป็นเปิด เพราะว่ามันลู่ออกนะคะ อ่ะโอเค ตรงนี้ก็คือไม่ แน่ใจว่า อันนี้จะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ เนื้อหา final นะคะ จะให้เวลาทำแค่ ไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะแล้วก็มีเวลาส่งอีกในการถ่ายรูปอีก 10 นาทีนะ part ที่ 1 เป็น double integral นะคะ ครูจะให้เราฝึกการคำนวณนะคะค่า integral 2ชั้นบนสี่เหลี่ยมผืนผ้านะว่าคำนวณได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็มีการสลับลำดับการ integrate ก็คือ พูดถึง integral 2ชั้นบนโดเมนทั่วไป ให้เราลองฝึกดูซิว่าสลับลำดับได้ไหม แล้วก็ข้อที่ 3 จะเป็นเรื่องของการเขียนนะคะหรือการแปลงเนาะ integral 2ชั้นนะคะบนพิกัดฉากให้อยู่ในรูปของ พิกัดเชิงขั้วนะคะ จากนั้นจะมีวิธีทำอยู่ข้อหนึ่งก็คือถามหาปริมาตรหรือพื้นที่ อันนี้ต้องไปเดาเองว่าครูจะถามอะไรดูที่โจทย์นะคะ ถ้าถามพื้นที่ก็คือพื้นที่ก็ double integral dA over domain นะถ้าเป็นปริมาตรก็เพิ่มความสูงเข้ามาในฟังก์ชัน fxy นะคะ จบ part แรก เพราะนั้น part แรกจะมีวิธีทำหนึ่งข้อนะ part ที่สองจะเป็นเรื่อง ODE ก็มีสามแบบนะ เป็นสมการแยกตัวแปรได้นะวิธีการหาก็ตามนี้นะคะ integrate ก็จะถามนี้หนึ่งข้อนะคะนะมีพวก แยกตัวแปรได้ให้คุณไปลอง solve ดูนะอาจจะถามเป็นผลเฉลยทั่วไปผลเฉลยเฉพาะอะไรก็ว่ากันไปนะข้อ 2 เป็นแบบเชิงเส้นนะคะ ต้องจำฟอร์มเชิงเส้นให้ดี เพื่อที่จะหาค่ามิวหรือตัวช่วยการ integrate เขาเรียก integrating factor มิวนะเขียนมิวสวยๆอย่างนี้นะคะ มิวคือ e กำลัง integrate px dx นะคะแล้วก็จัดให้อยู่ในรูปผลเฉลยทั่วไปได้ตามสูตรนี้นะคะ ก้อนที่เราจะไป integrate คือก้อนสีเขียวต้อง integrate เสร็จแล้วบวก c ด้วยอย่าลืมนะ สุดท้ายนะคะ จะเป็นผลเฉลยแม่นตรงก็ต้องตรวจสอบให้เป็นนะว่าแม่นตรงมันจะเป็นเมื่อไหร่นะคะ ถ้าเช็คแม่นตรงเสร็จก็ไปหาผลเฉลยตาม หลักการที่เขาให้ไว้นะคะ ถ้า คุณจะยึดทางซ้ายก็ลงมาทางซ้าย ใช้ m ก่อนแล้ว n ทีหลังก็ได้นะ เมื่อได้คำตอบเสร็จ อันนี้จะเป็นวิธีทำหนึ่งข้อนะคะ จะอยู่ที่แม่นตรงนะคะ follow ตามวิธีการแม่นตรงเพราะโจทย์ค่อนข้างจะเคลียร์นะคะ บอกว่าให้หาหนึ่งก็คือให้ ใช้วิธีอะไรบอกไว้นะส่วน part ที่ 3 จะเป็นเรื่องลำดับและอนุกรม ก็จะถามคร่าวๆประมาณนี้คือลำดับง่ายๆนะคะกำหนดลำดับมา an ใด ๆ ให้หาอาจจะเป็นอันดับที่ 10 หรือที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะแล้วก็ให้ลำดับทั่วไปมาเป็นตัวเลข อันนี้ให้หาเทอมเฉพาะที่เป็นพจน์ทั่วไปคือ an เท่าไหร่นะคะแล้วก็แบบ 3 คือครูจะให้ pattern ของอนุกรมมา ซึ่งมันจะเป็นฟอร์มของเรขาคณิตหรือ p เนี่ยแหละ เราไม่ทราบนะต้องไปเช็คดู และตรวจสอบการลู่เข้าของเขานะว่าลู่เข้าหรือไม่ ในนี้จะมีคำถามแบบทดสอบความเข้าใจเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะ แต่ไม่ได้ list ลงไปในนี้เฉยๆนะคะ อันที่ 4 ทดสอบอนุกรมบวก ก็จะเลือกมาหนึ่งอย่างนะคะว่าจะใช้วิธีอะไรดีก็ลองนั่งคิดนะคะ และอันที่ 5 ก็คือจะเป็นเรื่องอนุกรมกำลัง อันนี้จะเป็นวิธีทำหนึ่งข้อนะคะ สรุปเราจะมีวิธีทำอยู่ 3 ข้อหลักๆ คือบทที่ 1บทที่ 3 4 5 นี่คืออย่างละหนึ่งข้อนะคะ การถ่ายภาพส่งนะคะ ให้ชัดเจนลายมืออ่านออกเขียนง่าย อ่านง่ายนะคะ ถ้าใครใช้ iPad ก็ไม่เป็นไรอุปกรณ์เราก็ต้อง ขออย่างเดียวคือไม่อยากให้ตัวพื้นของกระดาษคำตอบเป็นพื้นดำนะคะ ขอพื้นขาวครูจะเห็นชัดเจนมากนะคะ เราจะได้เป็นคนที่มีชีวิต สว่างไสวนะไม่เอามืดมนนะ แล้วก็มีเวลาในการทำข้อสอบจริง ๆ อยู่ที่ 120 นาที ไม่มีเวลาพูดคุยกับเพื่อนแน่นอนนะคะ บวกกับเวลาที่ใครจะส่งอันนี้ก็พิเศษ extra เข้ามาไม่เกิน 10 นาทีนะจะนับถอยหลัง ให้อย่างรวดเร็วนะคะเน้นสุดท้ายนะคะ ความซื่อสัตย์สุจริตนะคะในการทำโจทย์ส่งออนไลน์ เพราะ เราไม่มีเวลาไปค้นหาความรู้นอกห้องแน่นอนนะคะครูจะ จัดข้อสอบให้เยอะเลยนะเพราะฉะนั้น ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต จะขอคอมเมนต์ตรงนี้เลยว่าถ้าใครมีวิธีทำที่เหมือนกันมาเป็นชุดเป็นทีมนะคะครูจะปรับเป็นศูนย์ทั้งหมดโดยไม่ได้พิจารณาต่อให้นะคะ มาแบบบรรทัดต่อบรรทัดอย่างนี้ก็ จะเข้าใจไว้เลยว่ามาด้วยทีมเดียวกัน เพราะฉะนั้นศูนย์หมดนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเน้นเรื่องข้อที่1เอาไว้นะส่วนอุปกรณ์การเข้าสอบนะคะก็ มีกล้องที่แสดงตัวว่าอยู่ในช่วงเวลาที่สอบนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นคอมพิวเตอร์หรืออะไรก็ตาม ถ้าไม่มีอุปกรณ์พวกนี้นะคะ ให้นักศึกษาไปใช้บริการที่สำนักคอมเท่านั้น หรือจะไปที่หอสมุดก็ได้ที่เขามีอุปกรณ์ให้เราหยิบยืมนะคะ ไม่จำเป็นต้อง เกิดดราม่าใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้ที่มหาลัยเรามีจัดเตรียมให้และคณะก็มีให้นะคะ ไม่มีดราม่านะคะ เราต้องแก้ปัญหา โดยการที่ไปหยิบยืมอุปกรณ์พวกนี้นะคะแล้วก็สุดท้ายขอทุกคนโชคดีในการสอบนะคะ สวัสดีค่ะ